ทำไมต้องเสียเลือดเนื้อของตนเอง เพื่อเลี้ยงดูคนที่ไม่เคยคิดจะให้อะไรกลับคืน คำถามนี้เคยผุดขึ้นในใจหรือไม่ เมื่อท่านตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วพบว่าตนเองเหมือนบ่อน้ำที่แห้งเหือด ที่ไหลออกไปทั้งหมด แต่ไม่เคยได้รับการเติมเต็มกลับคืนมา ในตำนานสามก๊กมีวีรบุรุษผู้หนึ่งที่โลกจดจำในนาม กวนอู เทพเจ้าแห่งความยุติธรรมและสงคราม ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่ไม่รู้จักรักษาตนเองจะไม่สามารถรักษาผู้อื่นได้ คำสอนนี้ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว หากแต่เป็นปรัชญาแห่งการอยู่รอดที่ลึกซึ้ง ดาบที่ไม่เคยลับคมจะปกป้องใครได้ ในยุคที่ความเร็วของโลกทำงาน กลืนกินวิญญาณของมนุษย์เข้าไปทุกวัน ผู้คนมากมายตกเป็นเหยื่อของความดีแบบงมงายที่สังคมปลูกฝังมา เคยสังเกตหรือไม่ว่าผู้ที่เสียสละมากที่สุด มักจะเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบมากที่สุด ขณะที่ผู้ที่เห็นแก่ตัวกลับได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ฉลาด นี่คือความจริงที่โหดร้าย แต่เป็นความจริงที่ต้องเผชิญ เหตุใดจึงต้องให้น้ำใสแก่ดินเค็ม ในคัมภีร์โบราณของจีน ศาสตราจารย์ขงจื้อเคยสอนเรื่องการใช้ปัญญาในการให้ ท่านกล่าวว่า ผู้ที่ให้โดยไม่มีขอบเขต เสมือนคนที่ทิ้งเพชรใส่หิน ทั้งเพชรและหินจะสูญเสียคุณค่า การเสียสละที่แท้จริง ไม่ใช่การทำลายตนเองเพื่อผู้อื่น หากแต่เป็นการสร้างสมดุลที่ให้ทั้งสองฝ่ายเติบโต ภูเขาที่ให้ดินทั้งหมดจะกลายเป็นหลุมลึก ในโลกการทำงานสมัยใหม่ กี่คนที่เผาผลาญตนเองเพื่อเป็นคนดีในออฟฟิศทำงานโครงการที่ไม่ใช่หน้าที่ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานจนลืมงานของตนเอง และสุดท้ายเมื่อเวลาแห่งการประเมินผลมาถึง พวกเขากลับเป็นฝ่ายที่ถูกตำหนิ นี่คือบทเรียนจากตำนานโบราณที่เล่าถึงราชาองค์หนึ่งที่ชื่อถัง ผู้ที่เมตตาต่อศัตรูจนลืมปกป้องอาณาจักรของตน สุดท้ายทั้งตนเองและประชาชนล้วนพินาศ ไฟที่เผาตนเองจะให้แสงสว่างแก่ใครได้นาน ปรัชญาจีนโบราณสอนเรื่องการรักษาพลังงานชีวิตหรือที่เรียกว่าฉี การให้ฉีทั้งหมดออกไปโดยไม่เก็บไว้สำหรับตนเอง เป็นเสมือนการฆ่าตัวตายแบบช้าๆ ผู้ที่เข้าใจปรัชญานี้จะรู้ว่าการปฏิเสธเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต ไม่ใช่คำที่โหดร้าย หากแต่เป็นคำที่ปกป้องความเป็นมนุษย์ของเรา เสียงใครจะได้ยินหากคนพูดไร้เสียง เคยคิดหรือไม่ว่าการเสียสละแบบไร้ขอบเขตนั้น ไม่ใช่เพียงการทำร้ายตนเอง หากแต่เป็นการทำร้ายผู้ที่เราต้องการช่วยเหลือด้วย เมื่อเราอ่อนแอลง เราจะไม่สามารถเป็นแหล่งพึ่งพาที่แข็งแกร่งได้ เมื่อเราหมดไฟ เราจะไม่สามารถส่องแสงให้ใครได้ นี่คือเหตุผลที่นักรบโบราณจีนสอนให้รู้จักเลือกสนามรบ ไม่ใช่ทุกการต่อสู้ที่คุ้มค่า ไม่ใช่ทุกคนที่สมควรได้รับการเสียสละ ดาบที่ดีที่สุดคือดาบที่ไม่ต้องชักออกจากฝัก ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสดงความดี หากแต่อยู่ที่การรู้จักเลือก การปฏิเสธคำขอที่ไร้เหตุผลเป็นการแสดงออกถึงความเคารพในตนเอง การไม่ยอมเสียสละให้กับคนที่เห็นแก่ตัว เป็นการรักษาพลังงานไว้สำหรับคนที่สมควรได้รับ น้ำใสที่ลึกที่สุดไม่เคยส่งเสียงดัง ในตำนานจีนมีเรื่องเล่าถึงนักปราชญ์ผู้หนึ่งที่ชื่อ เจิ้งจือ ท่านเคยปฏิเสธที่จะเป็นขุนนางของกษัตริย์ เพราะท่านเข้าใจว่าการรักษาความเป็นตัวของตัวเองสำคัญกว่าการยอมจำนนต่อความคาดหวังของผู้อื่น ท่านกล่าวว่า เต่าที่อยู่ในโคลนยังมีชีวิต ดีกว่าเต่าทองที่ตายแล้วบนแท่นบูชา หินที่แข็งที่สุดไม่เคยต้องพิสูจน์ความแข็ง ในโลกที่เต็มไปด้วยคนเห็นแก่ตัว การที่เรายังคงเสียสละให้ โดยไม่มีขอบเขต เป็นเสมือนการสนับสนุนให้พวกเขาเห็นแก่ตัวมากขึ้น การปฏิเสธที่เหมาะสมจะสอนให้พวกเขาเรียนรู้ค่าของสิ่งที่ได้รับ การไม่ให้ทุกสิ่งที่ขอ จะทำให้พวกเขาเริ่มเคารพในตัวเรา สายน้ำที่ไหลไปทุกทิศจะแห้งเหือดเร็วที่สุด นักรบจีนโบราณมีคำสอนที่ว่า รู้จักศัตรู รู้จักตนเอง จึงจะไม่มีวันแพ้ แต่มีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือ รู้จักเลือกศัตรู ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นศัตรูที่คุ้มค่าที่จะต่อสู้ ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นเพื่อนที่คุ้มค่าที่จะเสียสละ การรู้จักแยกแยะเป็นปัญญาที่สูงส่งที่สุด เสียงที่เงียบที่สุดมักดังที่สุดในใจผู้ฟัง เมื่อเราเริ่มตั้งขอบเขตให้กับการเสียสละ เราจะพบว่าผู้คนรอบข้างเริ่มเคารพเรามากขึ้น เมื่อเราเริ่มปฏิเสธสิ่งที่ไม่สมควร เราจะพบว่าสิ่งที่เราให้ไปเริ่มมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อเราเริ่มรักษาพลังงานของตนเอง เราจะพบว่าเรามีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ใบไผ่ที่งามที่สุด คือใบที่รู้จักโค้งตัวในลมแรง การเสียสละที่มีปัญญาไม่ใช่การให้ทุกสิ่งที่มี หากแต่เป็นการให้สิ่งที่เหมาะสม ในเวลาที่เหมาะสม แก่คนที่เหมาะสม การปฏิเสธที่มีเมตตาไม่ใช่การเห็นแก่ตัว หากแต่เป็นการเคารพทั้งตนเองและผู้อื่น การรู้จักหยุดไม่ใช่ความขี้เกียจ หากแต่เป็นความรู้ในขีดจำกัดของมนุษย์ ดวงดาวที่ส่องแสงนานที่สุด คือดวงที่รู้จักประหยัดพลังงาน ขงจื้อเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ที่เอาชนะผู้อื่นเป็นผู้มีพลัง ผู้ที่เอาชนะตนเองเป็นผู้แข็งแกร่ง การเอาชนะใจตนเองที่อยากเป็นคนดีกับทุกคน เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเอาชนะความรู้สึกผิดเมื่อต้องปฏิเสธ เป็นการปลดปล่อยตนเองจากการเป็นทาส แสงแดดที่นุ่มนวลที่สุด คือแสงที่ผ่านเมฆบาง ในท้ายที่สุด ผู้ที่เข้าใจปรัชญานี้จะพบว่า การเสียสละที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอหรือความกลัว หากแต่เกิดจากความแข็งแกร่งและความรัก การปฏิเสธผู้ที่เห็นแก่ตัว เป็นการปกป้องผู้ที่สมควรได้รับความเมตตา การรู้จักเลือกเป็นการแสดงออกถึงความรู้คุณค่าของสิ่งที่เรามี ผู้ที่รู้จักรักษาตนเองจึงจะรักษาโลกได้ แล้วในวันนี้ท่านจะเลือกเป็นบ่อน้ำที่แห้งเหือด หรือจะเป็นธารน้ำที่ไหลอย่างมีปัญญา ท่านจะเลือกเผาผลาญตนเองเพื่อคนเห็นแก่ตัว หรือจะเลือกรักษาพลังงานไว้สำหรับสิ่งที่ควรค่า ท่านจะเลือกเป็นเทียนที่ไหม้จนหมด หรือจะเป็นดวงดาวที่ส่องแสงยั่งยืน ทางเลือกอยู่ในมือท่าน และปรัชญาจีนโบราณเตือนเราเสมอว่า ผู้ที่ไม่ตัดสินใจ ชีวิตจะตัดสินใจแทน